พิธีกรพร้อมระหว่างห้า สี่ สาม สอง
เอาละครับกลับมาสู่ช่วง Thailand Got Talent เราครับในช่วงนี้โอ้โหแหม่
ครับผม
ผู้ชมเนี่ยกำลังเตรียมตัวโหวตกันเต็มที่เลยครับ
ใช่
มาดูโชว์นี้กันนะครับแหม่ลีลาการโชว์เนี่ยสุดยอดมากครับ
โอเค ครับผม
ไปก่อนจะรู้จักเขาไปชมภาพวิดีโอก่อนเลยครับ
ครับผม
วิทยาไป สามสิบวิครับ เซตบันไดด้วยนะครับล็อกล้อเซตบันได สามสิบวิผ่านไปแล้วสิบวิ ผ่านไปสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า พิธีกรห้า สี่ สาม สอง
เอาละครับรู้จักไปแล้วครับดูลีลาเล่นโอ้โหสุดยอดมากเอางี้ไม่เชื่อไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปพบตัวจริงเสียงจริงกันเลยดีกว่า
รู้จักกันแล้ว ครับผม
ไปพร้อมครับอาจารย์ฤทธิ์ครับ
เอาไปเลยนะ